โอเคนะครับ สวัสดีม.5/4 ทุกคนนะครับ วันนี้จะมาบอก แนวข้อสอบนะครับ ฟังไปเพลินๆได้นะครับ ถ้าจดตามก็จด short note ได้นะ แต่ว่า ถ้าไม่จดก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ PDF ที่ส่งไปให้เมื่อวันศุกร์ได้นะครับเหลือเดี๋ยววันนี้จะส่งให้อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ข้อสอบเปิดมานะครับ ประมาณ 2 ข้อแรก 2 ข้อแรกให้ดูหนังสือหน้า 12 คู่กันไปได้เลยนะครับ เป็นบทสนทนา จาก หนังสือหน้า 12 ในเรื่องของ Bad Habit and Annoying Situation นะครับ ที่เป็นเรื่องของพฤติกรรมที่น่ารำคาญอ่ะ อย่างเช่นเคี้ยวหมากฝรั่ง พูดตอนดูหนัง bossy people bossy ที่แปลว่าคนที่ชอบทำตัว boss เจ้ากี้เจ้าการอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลย และก็ มันจะมีเรื่องของคำศัพท์ที่ให้ไป เติมคำในช่องว่างอะครับ สามารถไปดูใน YouTube ตอนที่เราเรียนได้เลยจำได้ไหมที่ครูเปิดเสียงให้ฟัง และก็ ให้ใส่จับคู่ตัว A ตัว B ลงไปในหนังสืออะครับ สามารถดูหนังสือหน้าที่ 13อะครับ หน้าที่ 13 ข้อ 4อะครับ ตรงนั้นแหละ เหมือนข้อสอบจะเอาบทสนทนาจากตรงนั้นนะครับ มาออกข้อสอบเลยนะครับ เราก็สามารถอ่านเนื้อหาแล้วก็เอาคำไปเติมได้อย่างถูกต้องเลย แล้วก็สามารถดูได้จากคลิป YouTube ที่เราเรียนด้วยกันนะครับ จะมีบทสนทนานั้นอยู่แล้วก็นั่นแหละ ค่อนข้างตรงเลยทีเดียว ดัดแปลงไม่เท่าไหร่นะ เป๊ะเลยนะครับ โอเค ประมาณ 5-6 ข้อแรกนะ จะเป็นเรื่องของ annoying situation กับ bad habit นะครับ ให้ไปจำคำศัพท์เกี่ยวกับ bad habit ต่างๆ และก็ให้ไปดูบทสนทนา และก็ให้ไปดูคลิป YouTube ตอนที่เราเรียนด้วยกัน และก็ คลิปเสียงบทสนทนาครับว่า มันมีคำอะไรที่เขาใช้พูดคุยกันบ้างนะครับ สามารถดูได้จาก หน้าจอที่แชร์เนี้ยฮะ จะมีทั้งเรื่องที่เราเรียนด้วยกัน แล้วก็ลิงก์ YouTube นะครับ สามารถไปกดดูได้นะครับ เปิดผ่านๆไปก็น่าจะพอรู้แหละว่าเรื่องนี้มันออกเรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ข้อสอบมาก็สามารถ เปิดหนังสือดูควบคู่กันไปได้ด้วยเช่นกันเลยนะครับ ต่อไป เรื่องนี้โหออกเยอะมาก ออกเยอะแทบจะเป็น เนื้อหาหลักเลยนะฮะ ในเรื่องของ question tag แต่ห้องเราไม่ค่อยห่วงเพราะว่าเข้ามาเรียนกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นะครับ 10 กว่าข้อเป็นเรื่องของ question tag เราเรียนกันมาค่อนข้างเยอะนะ question tag ทีนี้อยากให้แยก question tag ออกเป็น 2 รูปแบบ 1. tag ที่มาต่อท้ายประโยค กับ 2. tag ที่เป็นประโยคที่ตอบกลับ เหมือนกับพูดประโยคไปมีคนเหมือนใน A พูดประโยคประโยคนึงมา และ B ตอบกลับไปด้วยประโยค question tag นะครับสองรูปแบบต่อท้ายกับตอบกลับนะครับ ให้ดูคลิปวิดีโอเนี้ยเราเรียน question tag กันมาประมาณ 2-3 คาบ มี part 1 part 1เป็น part basic นะครับ ไปดูได้ว่าอ๋อ question tag เบื้องต้นเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ เอาตัว verb มาไว้ข้างหลังเปลี่ยนเป็นตรงข้ามนะครับ เอาประธานของประโยคโยกมาไว้ข้างหลังเปลี่ยนเป็นสรรพนามเนี่ยเป็น basic นะครับ แล้วก็ part 2จะเป็น part advanced part advanced คือ part ที่แบบว่าถ้าเป็น am ถ้าเป็น verb to be am ลากมาข้างหลังเปลี่ยน am เป็น are อะไรอย่างเนี้ยเป็น are บวก not เป็น aren't อะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องไปดูถ้าขึ้นต้นด้วย let ข้างหลังเป็นคำว่า shall อะไรอย่างเงี้ยนะครับ part ที่1 basic part ที่2 advanced และ part ที่ 3 อันเนี้ย อันนี้ที่เขียนว่าอันนี้ต้องดูอ่ะเออต้องไปดูจริงๆนะ เพราะว่าเป็นเรื่องของ question tag ในรูปแบบประโยคตอบกลับ ที่เราจะต้องจำว่าบอกเล่ามาบอกเล่ากลับ ปฏิเสธมาปฏิเสธกลับ อะไรอย่างนี้นะครับ ต้องไปดูใน part ที่ 3 แต่ part ที่ 3 จะเป็นของม5/9นะครับ ไม่ใช่ของห้องเราจำได้ว่าของห้องเราลืมกดอัดนะครับ question tag มี 3 part นะครับ ออกเยอะมากไปดูแล้วก็ทบทวนถ้ารู้สึกว่าคลิปที่อัดจากในห้องมันยาวไปสามารถไปดูที่ YouTube ได้จะได้คลิป question tag ที่ดีที่สุดคือเวอร์ชั่นของพี่คุณครูลูกกอล์ฟอะเสียดายที่คลิปนั้นโดนลบไปนะฮะ น่าจะมีปัญหาครับ พี่ลูกกอล์ฟน่าจะมีปัญหากับ GMM นะคลิปนั้นเลยถูกลบไป แต่ไม่เป็นไร เนื้อหาก็ครูก็เอามาจากพี่ลูกกอล์ฟนั่นแหละนะครับ part 1 basic part 2 advanced part 3บทสนทนาตอบกลับนะครับสาม part นี้มองให้เห็นว่าข้อสอบมันออกอันไหน แล้วก็เอาอันนั้นไปตอบให้ได้นะครับสำหรับประโยค question tag มาทุกรูปแบบแน่นอนทั้ง Basic Advanced และประโยคตอบกลับนะครับ มาหมดเลยนะฮะไปดูให้ดี ต่อไปหัวข้อที่3เรียกว่ามันจะเป็นหัวข้อที่ผสมผสมกันไปนะครับ เป็นเรื่องของความหมายหัวข้อที่3นะเป็นเรียกว่าเป็นความหมายของวลีบางวลีแล้วกันอย่างเช่นคำว่า starving ที่แปลว่าอะไรจำได้ไหม starving ที่แปลว่า หิวมากๆ อะไรอย่างเงี้ยก็จะมาอยู่ในช่วงนี้นะครับ ความหมายของคำต่างๆที่เราเรียนกันในเรื่อง Earth SOS ล่ะครับ ความหมายของ ตัดไม้ทำลายป่าคืออะไร deforestation อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราขอเปิดหนังสือดูไปด้วยนะ หนังสือจะอยู่ในหน้า 14-15 นะครับ part นี้มีประมาณ 5-6 ข้อเช่นกัน จะเป็นการรวมกันระหว่างเรื่อง bad habit annoying situation ไปบวกกับเรื่องของ Earth SOS ด้วยนะครับ ดูกันที่ความหมายของคำนั้นที่ให้มา นั่นแหละ ค่อนข้างเน้นไปหมดแล้วอ่ะ นั่นแหละ คำที่เน้นๆนะอย่างเช่นคำว่าตัดไม้ทำลายป่า แปลว่าอะไร คำว่าหิวมากๆนะครับ แปลว่าอะไร จะมาอยู่ใน part ที่ 3 นี้นะครับ จับคู่เรียกว่าเป็นการจับคู่วลีกับความหมายละกันนะครับ part ที่ 3 สามารถไปดูได้ YouTube ก็จะมีเรื่องที่เราสอนกันไปนะครับ เรื่องของคาบแรกเลยอะ annoying situation ที่จะสอนเรื่องความหมายแล้วก็ความหมายที่ซ่อนอยู่ในบทสนทนาในเรื่อง annoying situation นะครับ แล้วก็ให้ไปดู part แรกที่เราเรียนเรื่อง Earth SOS นะครับ ที่จะบอกความหมายของภัยธรรมชาติมลภาวะต่างๆนะครับ ให้ไปดูได้ แล้วก็จะมาออกใน part ที่ 3 นี้ต่อไปไปใน part ที่ 4 นะครับ part ที่ 4 จำคำศัพท์ 20 คำ 40 ความหมายที่เราเรียนด้วยกันได้ใช่ไหมครับ โอ้โห part นี้นะฮะ สามารถไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้เลยนะครับ สอนค่อนข้างตรงเลยทีเดียวนะครับ เราไม่ต้องไปอ่านจากหนังสือที่ไหน 1 ดูจากในสมุด 2 ถ้าใครสมุดจดเยอะๆนะ ดูควบคู่ไปกับคลิปวิดีโอที่เราสอนเรื่องนี้นะครับคำศัพท์ 20 คำ 40 ความหมายนะครับ เป็นงานในรหัส A5 เลยนะฮะ สอนวันนั้นสอนที่เน้นๆไปนะ ให้ดูคำศัพท์ที่โจทย์ให้มา 2 ให้ดูคำที่รายล้อม คำที่รายล้อมจะทำให้เรารู้ว่าคำนั้นที่เน้นมาเนี่ย มันจะอยู่ในความหมายที่ 1 หรือความหมายที่ 2 กันแน่นะครับคำที่เน้นๆนะ คือคำว่า ไปดูนะคำว่า calling card ครับ calling card นอกนั้น โอ้โห เปิดใครที่สมุดจดตรงๆนะ เปิดดูน่าจะรู้เลยอะว่าแต่ละคำแปลว่าอะไร ใครที่จด short note ไว้เยอะๆนะ สามารถเอาใครที่จด short note ไว้เยอะๆสามารถเอาที่จดอะมาถ่ายรูปแบ่งกับเพื่อนได้นะครับ อนุญาตเลยนะฮะ มีตั้งแต่คำแรกเลยนะครับ ที่เราเรียนด้วยกันนะครับ ไปดูเลย อันนี้ก็ออกหลายข้อมากๆเลยทีเดียวโหเกือบ 20 กว่าข้อนะครับ อันนี้เน้นนะครับคำศัพท์ 20 คำไปดูคลิปนะฮะ ในคลิปนี้ครูก็เขียนคำรายล้อมไว้หลายคำเช่นกันนะครับ ดีเลยทีเดียวที่เรามีคลิปไว้ดูเนาะ ต่อไปเรื่องที่ 5 แล้วนะครับ เรื่องคำที่5เนี่ย เรื่องที่5ก็จะเป็นเรื่อง มันจะกลับไปวนๆเรื่องเก่าๆแล้วเนาะ จะเป็นเรื่องของ Earth SOS กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ มีทั้ง Earth SOS แล้วก็มีในเรื่องของคำศัพท์ 20 คำเนาะผสมกันไป ใบ้ให้ว่าเป็นมีรูปภาพแล้วก็เลือกประโยคให้สอดคล้องกับรูปภาพที่โจทย์ให้มา อะไรประมาณนี้ไม่ยากไม่ยาก แค่เราพอจะรู้ keyword คำนั้นๆ ก็จะทำให้เราทำได้นะครับ ต่อไป part นี้นะครับ อะไร มีเสียงตะโกนจากภายในบ้าน ดู part นี้นะครับ เป็นเรื่องของ question tag ผสมกับประโยคเงื่อนไข เป็นประโยคมาให้เราดูแล้วเราให้เราเลือกว่าประโยคนั้นเนี่ย แต่งถูกแล้วหรือแต่งผิดเป็น true false true false นะครับ โอ้โห อันนี้ยากนิดนึง หาจุดผิดให้เจอ อย่างเช่น ข้างหน้าเป็นคำนี้ Question tag ข้างหลังจะเป็นคำไหนอะไรประมาณนี้ และก็จะเป็นความถูกต้องของประโยคเงื่อนไข ประโยคเงื่อนไขเราเรียนกันไป 3 รูปแบบเนาะ แต่ข้อสอบจะออกแค่ 2 รูปแบบคือ รูปแบบที่ 0 กับรูปแบบที่ 1 นะครับ โอเค ตรงนี้ เอาใหม่ เป็นข้อสอบ true false เป็นเรื่องผสมกันระหว่าง question tag กับประโยคเงื่อนไขรูปแบบที่ 0 กับรูปแบบที่ 1 นะครับ ให้ไปดูไอ้ที่เราโจทย์ไปนั่นแหละ ก็บอกอยู่แล้วว่าไอ้ที่แต่งให้ถูกต้องอ่ะมันเป็นยังไง ทีนี้เราก็ไปดูในคำในประโยคที่โจทย์ให้มาครับว่ามันถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับนะ 6.1.2 ผ่านเนาะไม่น่ายากดูจากสมุดที่เราจดไป ต่อไป part ที่ 7 แล้วเป็นเรื่องของ reading นะครับ reading จะเป็นเรื่อง Earth SOS นะครับ เป็นเรื่องของ เป็นหัวข้อหนึ่งของ pollution ของมลภาวะที่เราเรียนนี่แหละ และเอาคำนั้นเนี่ยมาขยายให้เป็นเนื้อเรื่องหนึ่งไม่บอกหรอกว่าเป็นเรื่องอะไรให้เราต้องไปอ่านเอาเองนะครับ แล้วก็เลือกถูกผิดนะครับ ประมาณ 4-5 ข้อนะฮะไม่ยากคำตอบก็จะอยู่ในเนื้อหาที่อ่านนั่นแหละ อาจจะไม่ตรงกับ อาจจะไม่ใช่เรื่องเดียวกับในหนังสือที่เราอ่าน แต่ว่าเป็นเรื่องใหม่ แต่ว่าก็เป็นเรื่องจากหัวข้อที่เราเรียนนั่นแหละจากหัวข้อที่เป็นคำศัพท์มลภาวะต่างๆนะครับ จะมาเป็นเนื้อหาให้เราอ่าน แล้วก็ตอบเลือกถูกผิดเนาะไม่ยาก สุดท้ายมาดูกันที่ข้อเขียนแล้วกันนะครับ ข้อเขียนจะเป็นเรื่องของประโยคเงื่อนไขนะครับ ข้อเขียนมี 5 ข้อ จำประโยคจำแบบฝึกหัดประโยคเงื่อนไขรูปแบบที่ 1 ที่เราทำในห้องเรียนกันได้ใช่ไหมครับ ที่มีครึ่ง if มาให้เราแต่งครึ่ง will if มาแบบนี้อ่ะเราจะต้องแต่ง will ยังไงให้มันสอดคล้องกับครึ่ง if ที่มันให้มา เนี่ยแต่ข้อสอบข้อเขียนจะยากขึ้นนิดนึงตรงที่ว่า อาจจะมีครึ่ง will มาให้แล้วเราแต่งครึ่ง if อาจจะให้ครึ่ง if มาแล้วเราแต่งครึ่ง will มีทั้งสองรูปแบบเลยนะครับ มีเว้นครึ่ง if เอ้ยมีให้ครึ่ง if แต่งครึ่ง will มีให้ครึ่ง will แล้วแต่งครึ่ง if และก็จะมีทั้งเงื่อนไขรูปแบบที่ 1 และรูปแบบ zero เลยนะครับ อยู่ที่ว่าประโยคให้รูปแบบไหนมานะครับ ไม่ยากเนาะครึ่ง if ไม่มี will ครึ่ง will ไม่มี if นะครับ นี่ไฟล์นี้ไฟล์หน้า Word เนี้ยเซฟให้เป็น PDF แล้วนะครับ สามารถไปดาวน์โหลดมาแล้วก็คลิกที่ลิงก์ YouTube ได้เลย ในมือถือก็กดลิงก์ YouTube ได้เหมือนกันนะครับ เด้งไปแอป YouTube ให้ได้เลยทีเดียวเนาะโอเค และนี่ก็คือข้อสอบทั้งหมดเนาะไหนดูนี่มีข้อกากี่ข้อข้อเขียนกี่ข้อ โอ้ my god ข้อกา 58 ข้อเขียน 5 ข้อนะครับ เยอะมาก ๆ เลยเนาะไม่รู้ว่าข้อสอบน่าจะมาในรูปแบบ Google Form นะฮะ มาให้เราทำแล้วก็นั่นแหละ ใช้ความได้เปรียบในการข้อสอบ Take Home ให้ได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวจากคลิป YouTube การใช้สมุดหนังสือคัมภีร์ที่เราจดมาด้วยมือของเราเองนะครับทำคะแนนข้อสอบกลางภาค ที่ข้อกาเยอะมากนะครับทำให้ได้นะฮะไม่ยากหรอกเนาะมันก็จะวนๆกับเรื่องที่เราเรียนนี่แหละ เรื่องประโยคเงื่อนไขเรื่อง annoying situation เรื่อง question tag นะครับ แล้วก็เรื่อง Earth SOS เนาะ4-5เรื่องนี้ออกวนๆกันไปเนาะโอเค ไม่ยากนะครับ ไม่ห่วง5/4เท่าไหร่ห้องนี้ เพราะว่าเข้าเรียนกันค่อนข้างจะครบในทุกๆคาบเลยนะครับ โอเค ใช้เวลาไปประมาณ 20 นาทีนะครับ มีใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับข้อสอบไหมครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวส่งไฟล์PDF อันนี้ให้อีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็อย่าลืมดูหนังสือดูสมุดที่เราจด แล้วก็ว่างๆมาดูคลิป YouTube ที่เราเรียนด้วยกันได้นะครับ ว่างๆจากการทำงานรายวิชาอื่น ๆ หรือว่าทำงานวิชาอื่นเปิดคลิป YouTube ที่เราเรียนด้วยกันฟังไปด้วยก็ได้นะครับ โอเคทำข้อสอบให้ได้คะแนนดีๆนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะซ่อมยังไงเนาะ เรียนแบบ Learn from home อย่างนี้เนาะไม่น่าซ่อมยากแต่ก็ไม่อยากให้ตกนะครับ ถึงแม้ข้อสอบจะเยอะก็ตาม โอเค เท่านี้แหละ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังกันนะครับแม่จริงๆวันนี้มันเป็นวันหยุดเนาะแต่เป็นวันหยุดที่ถูกยกเลิกให้กลายมาเป็นวันทำการเนาะอะไรของเขาก็ไม่รู้ โอเคนะครับ กดเช็คชื่อเรียบร้อยวันนี้ขอขอบคุณม.5/4 มากๆนะครับ อย่าลืมอ่านหนังสือกันนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ